ครับ สวัสดีครับ หมอเก่ง Channel วันนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับ
สวนแสงจันทร์ครับ
แสงแสงแสงจันทร์สิเนาะ
แสงจันทร์สี่
ซอยสองนะครับ
ซอยสองแวกน้อย
บ้านไหนครับ
น้องแวกน้อยครับ
บ้านหนองแวงน้อยตำบลโชคชัยอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารนะครับ
ครับไผ่ครับไผ่
นี่สวนอันนี้สวนอะไรครับ
ไผ่กิมซุงครับ
ไผ่กิมซุงเนาะ
ครับ
โอ้มีจักก่อจักต้นเหรอครับจักไร่ละนี่
ประมาณหนึ่งไร่ครับ
ประมาณหนึ่งไร่เนาะครับ
ประมาณไร่หนึ่งครับ
ตอนนี้มันเป็นยังไงล่ะครับไผ่กิมซุงนอเขาก็บ่เห็นล่ะครับนี่
เจอเจอปัญหา อันซ้ำเมือเสียครับ มันบ่ได้ซ่อม
ปีนี้ก็เลยบ่ได้พดน้ำมันเลย
เราเลยบ่มีน้ำปกติสิได้หลายนะครับเพิ่นนี่
โอ้ ครับ
นอนี่หลายขายง่าย
ขายง่ายนำเนาะขายกิโลจักบาทแล้ว
ครับ เจออากาศร้อน มันก็สิประมาณห้าหกสิบบาทกิโลละหกสิบถึงเจ็ดสิบบาทเด้ครับถ้าหน้าแล้ง
อืมหน้าฝนนี่แหละครับเพราะถ่ายหน้าฝนเนาะนี่เนาะซัมเมอร์มันเสียเนาะ
เออเออเออถ้าเมื่อมันเสียก็ต้องรอน้ำจากฟ้าครับน้ำฝนครับกินชุ่ม
ไผ่กิมซุงเนาะนี่เนาะ ถ้าหน้าฝนนี่มันจักบาทครับโลจักบาท
หน้าฝนก็สิประมาณอยู่สามสิบสี่สิบอยู่ครับ
เดี๋ยวพายางเบิงสวนบักกอไผ่ดูครับ
ครับต้องซ่อมกิ่งส้มนี่ทิมครับ
ซ่อมกิ่งเนาะวิธีดูแลดูแลไหนเนี่ยครับ
ตกแต่งกิ่งมันครับถ้าเฮามีน้ำถ้าเฮาอยากเฮ็ดน้ำแรงเฮาตกกิ่งคือเอาพวกกิ่งน้อยๆพวกง่างแหงพวกน้องๆแหนงๆมันนี่ออกครับมันสิ
ตกแต่งกิ่งอะไรครับ ต้องเอาออกแต่มันไม่แปลนบ่
ครับ
ได้ได้กันซ่อมกิ่งนี่ต้องเอาออกเบิดบ่ครับกันทำมาซ่อมกิ่งนี่ครับ
เอาออกครับซุ่มนี่มันสิสวยงามพร้อมครับไผ่อันนี้
สวยงามเนาะ
ร่มรื่นเฮ็ดปลูกตามหน้าบ้านได้ครับ
ต้องตกแต่งกิ่งพวกนี้เอาออกเบิดเลยบ่ครับ
ครับมัน
ใครมันออกนอกบ่หรือว่ามันสวยงามซื่อๆครับอุ้ยโทษครับ
แม่นครับ สวยงามพร้อมเป็นออกนอได้พร้อมครับ
โอ้ไผ่กิมซุงนะครับ
ดีครับเพราะว่ามันออกหนาแรงช่วงนี้มันสิบ่ออก มันสิออกก้อนไผ่เลี้ยงแบบน้อยๆนะครับ มันสิออกก่อน
ปลูกได้จักปีแล้วครับนี่
ห้าหกปีแล้ว แต่ว่ามันขาดการดูแลมันก็เลยเป็นแนวนี้ แต่ว่าหน้าฝนนี่เขาก็ขายยากเพิ่นก็เอาไปเฮ็ดแปรรูปครับไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มเฮ็ดหยังขายครับโอ้ยขายบ่หวาดบ่ไหวครับช่วงนี้
หน้าฝนมานี่ก็แตกหนอเบิดเลยบ่ครับนี่
ครับแตกหน่ออาศัยน้ำฝนช่วงนี้เพราะว่ามันมีหลายหลายอย่างหลายอย่างให้ดูแล
โอ้ แต่ว่าหน้าแรกเมื่อกี้นี่บ่ได้ดูแลเนาะน้ำซัมเมอร์มันเสียเนาะ
น้ำซ้ำเมืองเป็นเสือ
โอ้หนึ่งไร่เลยนะครับร่มรื่นหมดเลยเนาะ
เออเพราะปกติมันสิหน้าแล้งนี่มันสิออกก่อนไผ่เลี้ยงมันสิเด็กขายก่อนไผ่เลี้ยงน้อยๆอีก
เพิ่นว่าต้อง อืมไผ่กิมซุงนี่เนาะ
ตัวนี้กิมจุ้ง
ได้ตอนขายยังอยู่บ่ครับบ่ได้ขายเนาะ
แต่เก่าก็เคยเฮ็ดอยู่ครับขายดีครับ
ขายดีช่วงนี้คือบ่ได้เฮ็ดแล้วครับ
ขายดี มันแรงงานหน่อยบ่ค่อยมีคนเฮ็ดครับ
อืมอืม
ซุ่มน้องซุ่มหยังเขาก็ไปกรุงเทพเบิดผู้เขาเคยเฮ็ดเขาไปทำงานอ่าเบิด
กิมซุงนี่ก็ดูแลเองหมดเลยเนาะครับเนาะ
ครับ
ร่มรื่นดีเลยเนาะครับเนาะไร่หนึ่งเนาะพุ่นนะ
ร่มรื่นเออ ปลูกประดับปลูกน้ำเป็นร่มไม้ได้
ครับครับ หน้าแรกนี่เอาบ่ทันนอนซัมเมอร์เสียบ่ได้รดน้ำมันเลยบ่ได้เนาะครับเนาะถ้า
ครับครับเออเจอวิกฤตเออ
ถ้าหน้าฝนเนาะดูแลคนเดียวบ่ไหว
ครับ ครับ
โอ้หน้าฝนนี่สิได้หลายบ่ครับนี่
ได้ได้ได้แต่ว่าอยากขายยากอะเอาไปแปรรูปเฮ็ดหน่อไม้ส้มเฮ็ดอัน ก็ได้อยู่ครับ
อืมมันราคาตกเนาะหนาหนาฝนนี่โลจักบาทก็สามสิบ
ไม่ดอก เออสามสิบมันสิราคามันสิบ่ดีขึ้นหน้าแล้งหน้าหน้าแล้ง
เออขนาดแรงโลจักบาทก็ครับ
หน้าแล้งมันสิหกสิบเจ็ดสิบ
หกสิบเจ็ดสิบเนาะโอ
ช่วง ถ้าเบิ่ง้เบิ่งแถวตลาดสิแทบบ่ค่อยมีหรอกครับ
บ่มีเนาะช่วงนี้มันแดดมันร้อนเนาะบ่ได้รดน้ำเนาะ
ครับมันแดดพร้อมเจอวิกฤตอากาศร้อนพร้อม
ปีหน้าปีหน้าสิเอาบ่ครับนี่
ก็สิน่ารุ่นอยู่ถ้าคือปีนี้
น่ารุ่นอยู่เนาะ
ครับน่าสิเฮ็ดเอาเบิ่ง
โอ้จักกอแล้วนี่หลายเลยเนาะนี่เนาะ
หลายครับเพราะว่ามันเป็นไร่
คุณนะครับไร่หนึ่งเลยนะครับเต็มหมดเลยนะครับนี่ไผ่กิมซุงนะครับเนาะ
ไร่ อืม
ที่คุณสวนคุณแสงจันทร์นะครับ
เออเป็นร่มเพราะว่ามันบ่มีหนามคือไผ่โบราณเฮาไผ่โบราณเฮามันสิมีหนามนะครับ
ขับขายหนอก็ได้ขายนี่ก็ได้เนาะแต่ว่าก็ต้องดูแลมันเนาะ
ลำก็ได้ แต่ว่าเขาว่ามันมันเป็นยาเดี๋ยวพร้อมเขาว่าไปเฮ็ดเอาน้ำสมุนเป็นสมุนไพรได้อันนี้ก็บ่ทันได้เชื่อเขาเจ้าปานใดแต่บ่ได้เฮ็ดลองเบิ่งนะครับ
ตอนนี้ขายแตะนอนเนาะครับเนาะ
เห็นแถวอุบลก็เจ้าไปเฮ็ดเอาน้ำมันไปเป็นยา
ต้นหนึ่งนี่เขาไว้เหลือไว้จัก จักกอครับ
ก็สิประมาณสามหรือสี่ประมาณนี้แหละครับ
ไว้ประมาณนี้บ่ครับ
อันนี้มันเกินนี่
มันเกินบ่ครับ
ครับมันหลายเกินนี่
เดี๋ยวจักต้นจักกอนั่นนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกประมาณสามบ่เขาบอก
นี่เกินนี่ห้าหก ครับประมาณ
ขันนอกมานี่เขาก็ซับเอาเบิดเลยบ่ครับ
ครับ
สาม
ครับออก
สามลำนี่ได้จักนอบัน
โอ้ยมันโมเมนต์หน่อยแล้วคุณหมอพูดเบิ่งนอแหงมันที่หลังนี่ไง
แม่นเบิดเลยบ่นี่
ครับแม่นี่ก้อนนี่
ว่ายหน้าฝนก็ทาวที่แต่ซับเอาซับเอาเลยที่สันนี่
หน้าฝนนี่ มัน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 มาแต่หน่อยรั่วได้ก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งน่ะ
เออ นอหนึ่งจักกิโลล่ะครับ
นี่ โอ้นอนมัน เกือบซ้ำล่ำมันแหละนอมันอ่ะมัน
โอ้ก็ราคาดีที่สันนี่นะ
สิบ สิบโลก็ต้องพูดถึงถ้าเขาดูแลได้นั่น
โอ
ก้อนหนึ่งน่ะ
้
ตั้งขันต่ำละสิบโล
เป็นตาไปปลูกน้ำไทยละนี่เดี๋ยวสิไปปลูกเยอะซื้อไปอยู่ดินอยู่สองไร่สิปลูกกิมซุ่งอย่างแล้วนี่
เพราะว่า ครับ เพราะว่านอนละสองโลเขาสั่งหาผู้มา
กอหนึ่งนี่ได้จักนอนี่หน้าฝนนี่
อุ้ย
ต่อรุ่นนี่
เป็นไงพูด
แม่นเบิดเลยบ่นี่
ก็ต่ำก็สิบครับ
บ่ต่ำกว่าสิบ
แล้วก็นอนละสองโลขึ้นนะครับนอน
นอละสองโลเลย
ครับ
โอ้สุดยอดเลยเนาะ
แต่ว่าหน้าฝนเนี่ยมันก็อยากขายยากเขาต้องเอาไปแปรรูปไปเป็นหน่อไม้ส้มหน่อไม้หยังครับ
เป็นนายสมเนาะขนาดแรกนี่ขายดีบ่ครับ
ได้ถ้าไปไปเลาะเบิ่งโลดอยู่ตลาดนะช่วงนี้
หายากเนาะช่วงนี้เนาะบ่มีเนาะโลละหกสิบบาทเลย
หายากครับบ่มี มันก็น่าสิสูงกว่าหันนี่ดอกผมก็บ่ได้ค่อยไปเลาะตลาดช่วงบ่ค่อยหูจักครับ
หน้าแรกนี่ออกนอดีเลยบ่ครับหรือขนาดหดน้ำนี่
ดีครับถ้าน้ำเพียงพอ
น้ำดีเลย
ถ้าคุณหมอเป็นเฮ็ดน้ำเพียงพอน่าจะได้
โอ้ยบ่มาแก้ไขไหมบ่ปีหน้าแก้มันเรียบร้อยเด้อนี่
ครับ ก็ทดลองเบิ่งนะครับเด้อใครอยากลองก็ทดลองเบิ่งคุ้มค่าหน่อไม้อันนี้ครับ
เนาะโอ้ยก่อนนึงก็ได้บ่แม่นเศร้านอพุ่นบ่ฮอดอยู่บ่ปีนึงนะ
นอละ นอหนึ่งก็จะประมาณโลกว่าถึงสองโลเลยครับ
อืมจงไว้หลักการจงไว้สอง
นารุ่น
หลักการดูแลก็จงไว้สอง ลำเนาะสามลำบ่ครับ
สามลำ
กับสางแขนงพวกนี้เนาะออกมันสะอาดสะอาดเนาะ
เพราะว่าเพิ่นนี่มันอยากออกนาแรงนาแรงถ้าถ้าน้ำเฮาเพียงพอน่ะ
หน้าแรงออกง่ายดี อืม
นาแรง มันเน้นนาแรงไผ่นี่มันก็ มันสิออกไว้ก็ไผ่เลี้ยงเฮาไผ่เลี้ยงน้อย
ดีเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนาแรงเทหนาสิมาทายทำใหม่เด้อ
ทำ ครับ
หนาฝนน้ำนี่เนาะโอ้ยเป็นออนซ่อนครับไผ่กิมซุงเนาะ
ผมก็ได้ ครับลองเบิ่งก็ได้ยักสองสามกอ
เออบ่บ่นี่มันหุ่มดีมันบ่มีหญ้าบ่มีหยังอ่ะนะนี่
จะ รับอยู่ผู้ใดอยากมาแต่งเอาก็ได้ตอนนี้บ่แพงดอกมาเฮ็ดกิ่งตอนมาถ้าผู้ใดเป็น
ไปขยันเนาะมาเฮ็ดได้เนาะ
มาเออมาเอากิ่งมันเฮ็ดปลูก
มาเอากิ่งนี่มาตอนเลยเนาะตอนนี้กันตอนเอากิ่งเลยครับตอนครับ
ครับ เขาสิเอา
นี่ครับ
อย่างเงี้ยนี่ล่ะ
อันนี้เลยตอนนี้เลยบ่ครับ
แม่นเขามีวิธีอยู่ครับ ช่ำหยัง
เคยเฮ็ดอยู่แม่นบ่ครับนี่เลยจ้างเขาเฮ็ดตอนนะ
เออ น้องน้องเขยมันเฮ็ดไห้อยู่ช่วงหนึ่งน้องเขยมันเฮ็ดอยู่ครับเฮ็ดขายได้
เฮ็ดขายได้เนาะนี่เนาะ
อืมต้นละเกือบร้อยไปเลยครับ
แล้ว ต้นละเกือบร้อยพุ่นบ่โอ้แล้วแล้วขุดหนอมันได้ได้บ่ครับนี่ขุดไปตั้งตอนนี่
มันตัวนี้มันบ่แน่ใจเพราะมันขุดยากแต่ว่าไผ่โบราณเฮามันสิขุดเอาช่วงนี้ไปปลูกได้เนาะครับเนาะพวกไผ่สั่งไผ่ไผ่
ขุดยากบ่ ครับครับ
แต่ว่าตัวนี้สงสัยว่าไหนลองจักเทื่อเอาเอาหนอเอาเอา ขอไปปลูก
อายุมันจักปีครับ
โอ้นี่ก็
มันจังตายนี่
โดนครับเพิ่นนี่แค่เฮาตกแต่งกิ่งตลอดบ่ตายง่ายคือไผ่เลี้ยงเฮาเด้
โอ้แขนงมันพวกนี้เอาออกเลยเนาะมัน
นี่มันก็ใกล้ใกล้ใกล้สิพอสิบปีมั้งหาก
กับสิบปีเลยเนาะนี่เนาะไผ่กอนี่เนาะโอ้ยสวยนี่ครับสวยงามเลยครับเนาะ
เกือบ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 สิบปี สวยงามพวกแต่ตกเพียงโอ้ยสวยงาม
แต่ตกแต่งกิ่งนี่แห่งสีงามกว่านี้เด้อนี่ครับพอดีซัมเมอร์มันเสียเนาะ
ครับ อันนี้ เออมันผู้ดูแล
ซัมเมอร์เสียบ่มันต้อง คือบ่ดูแลหลดละครับนี่
<laughs>
<laughs> หลายสวนเนาะ
ในสวนครับ
เออสวนสวยงามเลยนะครับนี่ไผ่
ออก เป็นร่มไม้งานนั้นมีพวกนิ่มพวกที่ไม่อยู่
โอ้
พวกนิ่มพวกซ่อน
ผลผลค่อยได้เนาะก็ได้นิ่มได้ห้างเพิงน้ำเนาะนิ่ม
เออผมก็ได้เห็น ครับ ตัวนี้ เอาไปเฮ็ดปุ๋ยได้นี่
เฮ็ดปุ๋ยมักได้อีกเนาะครับเนาะนี่โอ
ปุ๋ยน้ำได้ครับเพราะว่าใบมันหลาย
้ โอ้ลำก็สวยเนาะ
เออ
ลำมันนี่ขายอยู่บ่ล่ะครับนี่บ่ได้ตัดเนาะลำมันนี่เนาะ
บ่ได้ตัดสิเอาไว้
เออนี่ก็จงไว้กอกอละสามลำเนาะครับเนาะ
ดูแลอยู่ครับ อืม
เออกันดูแลนี่แขนงพวกนี้ก็ต้องตกแต่งออกเนาะ
ครับ
มัน พวกนี้ครับมันหักก็เอาออกเวิดเนาะโอ้บ่มีเวลาดูแลนี่มันก็
เออ อ๋อคือครับ
โอ้เป็นตาออนซ่อนเลยครับนี่เนาะ
เจอสวนของเฮาเลยครับ
สวนไผ่กิมซุงนะครับ
ครับ นี่
คุณแสงจันทร์ซอยสองหนองแวงน้อยนะครับ โอ้นี่เนาะ
พวกงอเก่ามันนี่แหละมันขายมาหวาดมาไหวมาท่าน
ครับ
ย้าย
โอ้ลำเก่ามันก็
ครับ
เสียเขาก็ เอาไปใส่ประโยชน์ได้อีกเนาะนี่เนาะโอ้ลำใหญ่หนักเลยเนาะครับ
ก็ ครับ นี่มีคนบอกมาว่าเอาไปเฮ็ดตะแคร่มอดปวกถือว่ากินนะครับนี่ผมก็ว่าในร่อง
อืมเนาะลำก็งามเนาะไผ่กิมซุงนะครับ
เออเขาว่าปวกว่ากิน
ที่สวนคุณแสงจันทร์นะครับ
คุณหมอมาเบิ่งสวนหมกทั่วครับ
ครับหมักทัว
ทั่วครับทั่วคักง่าครับเพิ่งปลูกได้ประมาณเดือนกว่าๆครับ
พายางส้มเลยครับยางส้มเลยสวนหมักทัวครับ
ครับมัน มันก็ช่วงนี้มันอากาศร้อนครับมันบ่เหมาะปานใดครับมันมันบ่ค่อยมีฝนนะครับ
ครับ
มันก็เลย
ปลูกจะปลูกปลูกปลูกพันธุ์หยังครับนี่
ช้ามันอากาศร้อน ถั่วฝักยาวสอนแดงครับสอนแดงเมล็ดขาวครับ
สอนแดงเม็ดขาวเนาะครับ
ครับมันก็ตามธรรมชาตินะเพราะว่ามันบ่ได้ใช้สารอิหยัง
ปลูกปลูกได้จักเดือนละครับนี่
ประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละครับ
เดือนหนึ่งเนาะครับ
ครับครับ
โอ้ปลูกจะได้นะครับ ขั้นตอนการปลูก
ปลูกกะไถพรวนไถไถแล้วก็ไถพรวนแล้วก็ทำเป็นแปลงโลดครับแล้วก็ ปุ๋ยคอกรองพื้นครับ
จักเดือนนี่จังได้ผลผลิตครับ
ก็จะประมาณสองเดือนครับก็จะเริ่มเป็นหมาก
ตอนนี้ปลูกได้จักต้นละนี่เอ้ยปลูกได้
อันนี้มันก็ประมาณเดือนกว่าครับมันก็เลยบ่เป็นดอกปานใดครับ
รุ่นนี้ครับ เดือนกว่านี่เนาะ โอ้ปลูกได้จักแถวครับนี่ครับ
สองสามสี่ห้า
โอ
ห้าแถ้วครับเพิ่นเพิ่นเพิ่นปลูกส่งตลาดอันเพิ่นขายเองนะครับเพิ่นบ่ได้ส่งแม่ค้าเพิ่นเลยบ่ได้เฮ็ดหลาย
ไผขายเองขายเองเลยเนาะครับเนาะ
ครับเฮ็ดอย่างละเล็กละน้อย ก็ส่ำขายให้แม่ค้าอันละมันบ่ได้ผ่านแม่ค้าคนกลางไปมันมีตลาดในหมู่บ้านนะครับ
ขายขายดีอยู่บ่ครับนี่
ช่วงนี้ขายดีครับพวกพืชผักนะครับเพราะว่ามันเจออากาศร้อนผลผลิตทางอื่นบ่ค่อยมานะครับ
มีศัตรูยังอยู่บ่ครับบักทั่วนี่
ปีนี้คือศัตรูบ่ค่อยหลายคือแต่เก่า
แต่เก่ามันเป็นหยังครับแต่เก่า
แต่เก่ามันสิมีเพลี้ยมีบ้งปีปีนี้แปลกมันสงสัยมันย้านอากาศร้อนหรือย้านโควิดล่ะ
บ่ง ถ้าเพียมานี่เฮ็ดจังได๋ล่ะครับเพียมานี่แต่เก่า
เพลี้ยมันก็เราก็พ่นสารอันนี้ล่ะครับอันพวก สาร น้ำหมักน้ำมันพืชเรานี่ล่ะ
ระบบน้ำนี่ใช้ระบบใดก็ครับ
โซลาร์เซลล์ครับ
โอ้ขุดขุดน้ำบาดาลบ่ครับ
ครับใช้บาดาล
บาดาลนี่ลึกจักเมตรเนาะนี่บาดาล
สามสิบเมตรครับ
สามสิบเมตรบ่ครับเบิดจักบาทละน้ำบาดาลนี่ครับค่าเจาะ
เฮ็ดเสียอันเขาเหมาจ่ายก็คือมีแผงพร้อมซัมเมอร์
ซัมเมอร์
แล้วก็ แผงกับซัมเมอร์นี่ก็ กับเจาะร่วมกันเลยก็ห้าหมื่นนะครับ
ห้าหมื่น
ครับเหมาจ่ายเลยครับ
จ่ายเงินเองบ่ครับบ่ได้โครงการมานี่
อันเงินเจ้าของครับ
เงินเจ้าของเนาะโอ้เฮ็ดมาได้จักปีแล้วครับ
เพิ่งเฮ็ดช่วงปลายฝนนะครับ
ปลายฝนนี่บ่ครับจักจักวัดนี่นะจักแผงครับ
ปีกาย สองครับ
มาถึงห้าหมื่นเนาะ
ครับ
ลึกสามสิบเมตร
ครับปกติสิ บ่ค่อยปลูกพืชผักสวนครัวได้หรอกครับมันเพราะมันเป็นที่สูงปลูกได้แต่พืชพวกมันสำปะหลังพวกกันนั่น พอเขามีตัวนี้มาแล้วมันก็เลย ปลูกพืชผักสวนครัวได้ครับ
เดี๋ยวนะแต่เก่าแต่เก่าปลูกหยังก่อนตรงนี้นะ
ปลูกมันสำปะหลังครับพวก
ปลูกมันสำปะหลังเออ
พวกมันพวกมันแก้วเป็นสันนะครับ
เป็นหยังคือได้คิดมาเฮ็ดแบบนี้ล่ะครับ
เพิ่นอยากเฮ็ดผู้เฒ่าเพิ่นอยากอยู่เพิ่นอยาก
ไผอยากเฮ็ดนี่นะ
พักผ่อนเขาพ่อครับ
บอกเพิ่นคืออยากเพิ่นก็มีความรู้มันก็อยากเฮ็ดเป็นละบัด
เออผู้เฒ่าเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นอยากพักผ่อนเพิ่นอยากเฮ็ดเล็กๆน้อยๆเฮ็ดเป็นสวนผักดีกว่าไปเฮ็ดสวนมันสวนหยังเพิ่นว่า
เฮ้ย
เพิ่นได้พักผ่อน
เฮ็ดสวนมันได้จักบาทล่ะเฮ็ดสวนมันนะครับ
สวนมันนี่มันก็แล้วแต่ราคามันแต่ละปีมันก็บ่ได้
ไม่คิดเป็นอันนี้เนาะเฮ็ดอันนี้เนาะ
ครับก็เลยเฮ็ด
โอ้มีโซลาร์เซลล์เนาะครับกับปั๊มบาดาลนี่เนาะทั้งเบิดนี่ห้าหมื่นเลยบ่ครับ
ผู้เฒ่า เออครับเหมาจ่าย
เหมาจ่าย
เขาเจ้าเฮ็ดให้
ใช่ครับมันไหลแห้งปานใดล่ะครับมันแดดอ่อนล่ะเนาะ
มันอ่อนบ่มีมันก็ค่อยแล้วครับพอมันแดด
ค่อยส่ำนี่เนาะ
ครับ
น้ำนี่ไหลทั้งปีเลยบ่ครับ
แม่น
โอ้ซัมเมอร์นะครับอันนี้หาหมื่นเนาะครับเนาะรวมทั้งระบบนี่เนาะ
ดีอยู่ แม่นแต่ว่านี่มันก็บ่ายสี่โมงแล้วเนาะมันก็
เอาคันคันคันมัน คันมันแดดแดดนี่มันไหลแห้งปานใดล่ะครับ
พุ่งเติบอยู่นะครับพุ่งจวกๆออกเนี่ยครับ
โอ้แล้วสูบจังไดนี่ครับสูบน้ำไว้จังไดล่ะครับ คือเห็นแท่งน้ำนั่นอยู่พุ่นนะ
เฮา เอออันอันนั้นเอาไว้ถ้าอยากหดตอนกลางคืนครับช่วงกลางเว้นเฮาเก็บเฮาปล่อยขึ้นถังไว้
ดูดไปนี่เลยบ่ครับดูดถัง
แม่นครับ
ป่าพายางไปเบิ่งหน่อยครับ
กลางเว้นเฮาก็ แดดร้อนเฮาก็สูบขึ้นถังไว้ครับไว้ไว้หดตอนกลางคืนครับ
ถัง
ส่วน
ถังนี่จักลิตรล่ะครับ
สองพันลิตรพู้นแหล้วครับ
อ๋อเฮาสูบมาไว้จังไดล่ะครับมันบ่ล้นบ่คือจังไดครับ
เอาอะกะกะมันก็ใช้เทคโนโลยีเก่าอยู่ก็มายืนเบิ่งเอาแล้วมันเต็มก็ปิดไว้ครับ
บ่คันคันคันสูบเบิดมื้อเบิดเว้นเลยบ่นี่
มันบ่ถึงขนาดนั้นครับประมาณครึ่งมื้อเต็ม
อ๋อคันคันมันเต็มเฮาก็ปิดไว้เนาะปิดเองเนาะ
ครับครับครับ
ครับครับครับ
มันมันเป็น
เอามาหดหยังแน่ล่ะครับนี่
กะพวกพริกพวกถั่วนี่แหละครับ
เดี๋ยวครับย่างพาเบิ่งดูนี่โอ้สวนมีหยังอีกนะครับเห็นต้นบักขามนำบ่ครับ
ขาม ครับขามนี่
บักพร้าวพันธุ์ไหนแน่ล่ะครับ
ข้าวกับพันน้ำหอม
บักบักบักขามพันธุ์ไหนล่ะครับ
อืม
บักขามยักษ์เนาะนี่เนาะ
ขามยากเป็นบริษัท้ทางดอนตาลมาส่งเสริม
โอ ขามเปรี้ยวนี่บ่ครับ
เออขามเปรี้ยวยักษ์
ขามเปรี้ยว
เออ
บักพริกพันธุ์ไหนล่ะครับนี่
เขาเอิ้น ส้ม พริกสีส้มครับ
บักพริกสีส้ม
ครับมันเป็นพริกสีส้มพันธุ์ใหม่ครับ
โอ้ปลูกปลูกปลูกยากอยู่บ่ล่ะครับนี่
ก็มันก็บ่แม่นพริกพื้นบ้านเฮาก็ยากจักหน่อยครับ
เอาพันธุ์มาได้ไสล่ะครับบักพริกสีส้มนี่
เอามาจากร้านค้า <laughs> เป็นอันใหม่
บ่ ปลูกปลูก ปลูกยากอยู่บ่ล่ะครับนี่
เฮ็ดซุมื้อก็ บ่ยากปานใดครับก็ธรรมดาล่ะพริกอันนี้ แต่ว่ามันถ้าปลูกมันมันน้ำมันบ่เพียงพอปานใดถ้าน้ำเพียงพอมันก็ แดดมันแห้งนะปีนี้
ครับ
มันก็เลยมีปัญหา
หดจังไดนี่เอาเอาน้ำลากสายยางหดเอาเลยบ่นี่
ครับใช้โบราณบ่ได้ใช้สปริงเกอร์
โอ้ย มันบ่แห้งบ่น้ำสปริงเกอร์คือจังไดครับ
มันมันมันบ่แห้งมันบ่มันบ่ได้ใช้ระบบไฟฟ้าแผงโซลาร์เซลล์เรามันแผงแผงน้อยนะครับ
เออบ่ขยายเพิ่มอีกบ่แผงใหญ่ขึ้นกว่าเก่าบ่ครับ
เออก็จั่งสิค่อยคิดไปนะเพิ่งทดลองนะครับ
โอ้ขายได้จักบาทล่ะบักพริกซ้ำนี่นะ
พริกก็ มันเอาไปขายตลาดก็ตกกิโลละร้อยกว่าบาทอยู่ครับ
โอ้ซ้ำนี่ได้จักกิโลครับนี่
อันถุงหนึ่งก็สิประมาณโอ้เก็บได้เที่ยวละหลายโลอยู่เดะครับ
น้อยเบิดแปลงนี่ได้จักพันน่ะจักหมื่นอยู่บ่นี่
มันก็อันนั้น บ่ได้ฮอดดอกครับแต่ว่าช่วงนี้มันเจอปัญหาอากาศร้อนเกินนะครับ
<laughs> มันแดดเนาะโอ้มันเหี่ยวเนาะ
ขนาดรดน้ำมันก็ยังเหี่ยวอยู่ครับ
น้ำ ครับครับครับขนาดรดน้ำเนาะนี่เนาะ
อืม ครับมันเป็นพริกสีส้มครับ
ใส่บักพริกสีส้มเนาะ
ครับครับ
โอ้
ครับ
ใส่ตำบักหุ่งบ่เขาเอาไปใส่หยังนี่
ตำบักหุ่งครับส่วนมากเขาไปตำบักหุ่ง
ใส่ตำบักหุ่ง พริกสีส้มเนาะ
ครับพริกสีส้ม
นะครับอ่าบ่เป็นหยังครับนี่เก็บไว้แล้วครับ
อืม
อ่าย่างสวนบักสวนบักพริกสวนบักพริก
อืมคือครับ เจอปัญหาแดดแห้งครับ
ปีนี้แดดเนาะปีนี้แดดเนาะศัตรูล่ะมีหยังอยู่บ่ครับโอ้มันเหี่ยวเลยเนาะมันแดดเนาะแดดร้อนเนาะ
แดดแดด โอ้ เออเออ
มีแมงมีหยังอยู่บ่ล่ะครับนี่นะ
แมงไม้นี่บ่มีเลยครับปีนี้
บ่มีเนาะปลูกบ่ได้ใส่สีดหยังเลยบ่นี่นะ
ปลูกง่าย บ่ครับ
รดแต่น้ำแต่ว่าน้ำมัน
ครับ
แดดซื่อๆเนาะจักเดือนยังได้ผลผลิตครับ
เดือนกว่าๆก็เริ่มออกดอกแล้วครับพี่กัน
เก็บโอ้เก็บได้จักปีบาดจักเดือนนี่
ได้ดูอายุยาวเพิ่นนี่
จักจักเดือนครับ
ก็สิ ฮอดขวบเก่ามันพู้นละมั้งจั่งสิได้รื้อ
ปีหนึงมันบ่
น่าสิฮอดอยู่ครับเพราะว่าเพิ่งเขาเพิ่งปลูกนี่เพิ่งพริกสองเดือนกว่าเองครับ
อันนี้จักเดือนละครับนี่ สองเดือนกว่าเก็บได้ตลอดซุมื้อเลยบ่ครับ
ครับเขามาเก็บทุกมื้อ
เก็บได้มื้อละจักโลล่ะครับนี่
มันก็มันมันบ่ถึงไร่เนาะก็สิประมาณมื้อละ สองโลสามโลนั่นล่ะครับ
มื้อละสองสามโล
ครับ
เก็บได้ซุมื้อเลยสองสามโลนี่
ได้ครับได้
โอ้เดือนหนึงก็ หกสิบโล
ได้ครับเพราะว่า
โลละร้อยก็หกพันบาท
ประมาณนั้นแหละครับ
ว้ายบ่แม่นได้เงินแสนแล้วบ่นี่
ครับว่าหนูฮอดแล้วครับ
ได้คุ้มค่าโซลาร์เซลล์แล้วบ่ครับ ใกล้แล้วบ่
เฮ็ดไปเรื่อยๆใกล้ละละก็ความสุขนะครับเนาะ
เป็นความสุขเนาะโอ้ครับเป็นนั่นล่ะความสุขเกษตรเป็นจังไดครับ
ความสุข สุขมันก็บ่ได้หรอกมันเป็นมันเป็นเกษตรพอเพียงนะครับมันก็ ให้รวยที่เฮ็ดกิจการค้าขายก็คือพ่อค้าก็บ่แม่นนะครับ
เฮ็ดทีละหน่อยแหละเนาะเออเดี๋ยวก็ได้ทุนคืนแหละโซลาร์เซลล์ห้าหมื่นใกล้สิฮอดแล้วเนาะได้สิทุนคืนแล้วเนาะ
เฮ็ดทีละหน่อย เฮ็ดหลายๆอย่างเอาครับ ครับ
เออ
เฮ็ดหลายอย่างเอานะ
โอ้แปลว่าได้มื้อละสองโลครับมื้อละสองร้อยมื้อละสามร้อยนี่
ครับ
ได้อยู่บ่มื้อละสามร้อยบาทนี่แต่ละอย่างนี่ครับ
ได้ได้ครับได้
ได้ตลอดอยู่บ่ครับ
เพราะว่าบ้านในในหมู่บ้านมันมีตลาดครับมันบ่ได้ส่งพ่อค้า
อืม
น้อยๆแต่ว่าได้เงินหลายนะครับ
ขายซุมื้อเนาะ
ครับเพราะว่ามีตลาดเฮ็ดหลายอย่าง
เก็บมานี่เดือนหนึงแล้วบ่ครับนี่บักพริกก็เก็บมาได้จักเดือนแล้วนี่
เดือนละครับเดือนละ
เดือนหนึงแล้วได้ซุมื้อเลยบ่สองโลนี่
ครับเฉลี่ยแล้วเพราะว่า
โอ้มื้อละสองร้อยก็เดือนละหกพันแหละเนาะนี่แต่บักพริกนี่เนาะขนาดปลูกบ่ฮอดจักแถวนี่
มันมัน บ่ได้ปลูกหลาย ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกแถวเนาะบ่ฮอดงานเนาะ
ครับ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด อาศัยว่าปลูกหลายๆอย่างเอานะครับปลูกอย่างละเล็กละน้อยแล้วไปส่งตลาดเพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดส่งแม่ค้านะครับ
ขายตลาดบ้านหนองแวงน้อยเฮานี่เนาะโอ
ครับมันมีตลาดใน้หมู่บ้านเขาส่งตลาดในหมู่บ้าน
เป็นโลบ่ครับหรือจั่งใด
เพิ่นก็เอาไปกอง
เป็นจุ่มเป็นกองไว้นี่เนาะ
ครับเพราะว่า เขาบ่ซื้อส่วนหลายดอกครับเขาซื้อเป็น ถุงสองถุงไปนะครับ
เอาไปขายเองบ่หรือเขามารับเอาครับ
ขายครับขายตลาด
ขายตลาดเองเนาะไผไปขายให้ล่ะครับ
พ่อแม่แล้วครับเป็นไปขาย
โอ้อันนี้เป็นคนปลูก
ครับดูแลให้เพิ่น
ครับครับ มีความสุขเนาะปลูกบักพริกเฮ็ดสวนพวกนี้เนาะครับเนาะ
ครับครับ
ได้ครับครับ
นี่บักบวบครับเฮ็ดแบบพื้นบ้านใช้วัตถุดิบธรรมชาตินะครับ มันก็เพราะว่าสวนเรามีวัตถุดิบมีปลากอไผ่มีป่าไผ่มีอันนั้น ก็เลยใช้วัตถุดิบธรรมชาติเฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดอย่างละเล็กละน้อย
เฮ็ดเองเนาะนี่เขา
ครับเฮ็ดเองเฮ็ดง่ายๆบ่ได้ใช้ฟางบ่ได้ใช้วัตถุดิบแนวอื่น
โอ้บักบวบ บักบวบพันธุ์ใดล่ะครับนี่ครับ
บวบหอม
ไหนครับบักบวบหอม
นี่นี่นี่หมากมันมาเบิ่งครับมันกัด ตัวนี้
เก็บผลผลิตแล้วบ่ครับนี่คือจังไดครับ
ตัวนี้เก็บแล้วมัน
ได้หลายอยู่บ่งวดนี้
เพราะว่าเพิ่น เพิ่นเก็บลงตลาดบางทีก็เลยบ่ค่อยเห็นหน่วยมัน
อืมอืมขายจังไดได้น้อบักบวบนี่ครับ
ก็ได้ ก็จะเป็นกองแบบในตลาดเฮาเฮ็ดนั่นล่ะครับ
กองห้าบาทสิบบาทนี่บ่
กองละ เออสิบบาทยี่สิบบาทพุ่นล่ะซุมื้อ้บ่มีดอกห้าบาท
โอ จุ่มซ้ำนี่ขายได้จักบาทละจุ่มซ้ำนี่
ครับ
ขายได้จักบาทละครับเบิดนี่
โอ้ยตาหนึ่งบ่แม่นได้เป็นร้อยกว่าบาทอยู่บ่
นี่นี่ได้จักพันละเบิดซ้ำนี่
มันก็บ่ได้ได้หลายมันเพิ่งเพิ่งเป็นหมากนะครับ
มันเพิ่งเป็นหมากเพิ่งเป็นหมากเนาะเออบักบวบพันธุ์ใดก่อนครับ
เออเพิ่งเป็นหมาก บวบนี่เขาเอิ้นว่าบวบหอมหน่วยสั้น
หน่วยสั่น
ครับบวบหอม
เอาเอาพันธุ์มาได้ใส่ละครับ
เอาตามร้านการเกษตรขายเกษตรบ้านเฮานี่
โอ้ จักจัก
ในอำเภอนี่แหละครับ
ครับจักเดือนมันเป็นหมากนี่ครับ
บวบก็ สองเดือน
สองเดือนเนาะ
ส่วนมากมีแต่พืชอายุสั้นครับอยู่นี่
อืมอืมโอ้ดินทั้งหมดนี่จักไรครับทั้งหมดนี่
ยี่สิบสี่ครับ
โอ้ปลูกยังไงครับยี่สิบสี่ไร่นี่ครับ
ส่วนมากมันอยากเน้นพืชหลักพู้นแหล้วยางพาราแต่ว่าปีนี้เจอปัญหาราคาตกต่ำก็เลยอาศัยซุมนี้ช่วย
จักไรยางพาราน่ะเศร้าพุ่นบ่
สิบ สิบ เกือบซาวพู้นล่ะครับ
เศร้าไร่จักต้นละบัด
เพราะว่าดินแปลงนี้มันยี่สิบสี่ไร่
ไร่ละแปดสิบบ่ไร่ละร้อยต้น
ประมาณเก้าสิบต้นครับ
เก้าสิบต้นเนาะโอ
เก้าสิบ้ต้น
ได้จักบาทบันกิโลจักบาทครับซองนี่สิบบาทบ่หรือสิบสอง
สิบ สามสิบสี่อยู่ครับ
สิบสามสิบสี่
ครับยางพารานี่
อืมการนี้พอเป็นซอยใดเนาะ
เอออาศัยซุมนี่ช่วยเพราะว่าได้เป็นรายวันซุมนี่ซุมยางคือเราต้องรอ รอกว่าเราสิได้เก็บก็ประมาณ สิบกว่ามื้อจั่งได้เก็บทีหนึ่งยางก็ ปันลูกน้องเก็บแหน่ก็เลยบ่ได้หลายปีนี้ อาศัยซุมนี่ล่ะมันได้แน่นอนครับ
อันไหนดีกว่ากันล่ะครับยางพารากับอันนี้ครับ
ก็พวกนี้ล่ะครับถ้าเรามีใจรักเราก็พวกปลูกพวกมันสิได้ขายไวกว่ากันนะครับ
โอ้เนาะได้ขายไวเนาะตื่นมาแต่จักทุ่มล่ะครับนี่มาเฮ็ดนี่ตีได้ล่ะครับ
ครับขายไว ก็เราก็บ่ได้ลุกแต่เช้าดอกเราเวลาปกตินี่ล่ะมันบ่คือยางพาราดอกตัวนี้
ครับ
บ่มีปัญหาเรื่องเคอร์ฟิวดอก <laughs> เพราะว่าเรามาแจ้งเราจั่งมาได้แต่ว่ายางนี่อยาก
<laughs>
จักหน่อยอยากยากจักหน่อยอยู่
สวนยางยี่สิบกว่าไร่เลยเนาะนี่เนาะ
ครับ
จักปีละครับยางนี่จักปีละครับ
ยางก็ สิบสิบว่าใกล้สิซาวปีเด้ครับ
ต้นมันนี่เศร้าปีแล้ว จักจักไม้กี่จักมีดนี่จังที่เต็มกระโปงนี่ครับ
เนี่ยมันมันมันบ่ได้ออกปานใดครับช่วงมันมันแดดอากาศร้อนครับถ้าถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวจั่งคุ้มค่าอยู่ถ้าราคาแนวนี้บ่ไหวดอกครับไปบ่รอด
มันแดดเนาะมันบ่ค่อยออกเนาะ เออ ครับจักช่วงนี้จักมีดแล้วมันจะสิเต็มนี่
นี่สองมีดพุ่นนี่นี่
สองมีดได้ซ้ำนี่นะ
ครับมันร้อน
โอ้ยมันห่อนเนาะ
มันแพ้อากาศร้อนมันมันบ่มักอากาศร้อนคือหยาง
อืม เปิดหน้ายางแล้วเนาะครับเนาะช่วงนี้เนาะ
ครับเริ่มแล้วเริ่มแล้วเพราะว่า
โอ
น้อง้เขาเจ้าบ่มีเงินใช้
ยางยี่สิบ ไร่เนาะครับเนาะ
ครับ
ร่มรื่นดีนะครับ
ครับ อากาศเย็น
เออยางของคุณแสงจันทร์นะครับ
มะนาวครับมะนาว
มะนาวพันธุ์อะไรครับ
แป้นพิจิตรครับ
แป้นพิจิตรโอ้สุดยอดเลยอันนี้ออกลูกแล้วเนาะนี่เนาะ
ครับออกลูกแล้ว
ขายลูกแล้ว
ครับ
ราคาดีไหมช่วงนี้ครับ
ปีนี้ขายง่ายครับมะนาวขายง่าย
ขายดีบ่ อืม
ขายง่ายครับมะนาวปีนี้
โอ้ราคาเป็นราคาเนาะบักนาวเฮาเนาะโอ
ครับมะนาวปีนี้ขาย้ง่าย
เต็มต้นเลยนะครับบักนาวคุณแสงจันทร์สิของเรานะครับนี่เห็นไหมครับบักนาวเนาะ
น้ำสนาม
สระน้ำนี่จักเมตรละครับนี่ลึกนี่
สามเมตรครับ
เอาปั๊มสูบเลยบ่ครับ
ครับใช้ปั๊มปั๊มปั๊มสูบเลย
ปั๊มสูบเลยเนาะโอ้ปั๊มซัมเมอร์นี่เนาะ
ครับ
มันใส่บาดาลบ่ครับด้วยน้ำน้องสานี่
คนละอันก็น้ำบาดาลคนละอันครับครับไผ่ไผ่ใส่ซ้ำเมือดต้นนี้ใส่น้ำหนอง
อ๋อไผ่นี่ ปั๊ม
ครับ
บาดาลเนาะ
เลี้ยงพอได้ปุ๋ยไปใส่พริกใส่ ผักนาว
หัวจักตัวครับนี่ครับ
ที่ครับปกติก็หาตัวละมันก็
สี่ตัวเนาะ โอ
จำนายอ้อกมันเลี้ยงบ่ไหว
พันหยังครับนี่พันหยังตัวนี้นะ
บามัน
บามันเนาะโอ้อะ สวยงามเลยนะครับขี้วัวก็มีก็ไม่ใส่ปุ๋ยต่อเนาะ
ครับ เออ พ่อได้พ่อได้พ่อได้ปุ่นนะครับพ่อพ่อได้
ครับครับ เอาฝุ่นไปใส่
ครับใส่พริกใส่อันนี้นะครับ
บักพริกเข้านี่เนาะ โอ้ครับครับขอบคุณ
มันมันมีแนวถิ่นนะครับพ่อได้อาศัยมัน
ครับครับ เอากินยาจังไดละบาดนี้
ยาก็ส่วนมากได้ต้นกระโพดเกี่ยว อะไรให้กินเอา
อืม
ส่วนมากเขาปลูกกระโพดเขาก็เลยเอาหญ้าได้ได้สวนพริกเขานั่นละ
ครับครับครับโอเค
สวนพริกแน่นะ
ก็ขอบคุณคุณแสงจันทร์มากนะครับขอบคุณนะครับสวนไผ่กิมซุงนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณคุณพี่แสงจันทร์สินะครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับไผ่กิมซุงนะครับแล้วก็เห็นรอยยิ้มของเกษตรกรคนขยันนะครับขอให้ทุกท่าน ดูเกษตรกรคนนี้เป็นตัวอย่างนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องของเรา